จอมเทพโอสถตอนที่ 90 ไม่ว่าทางใดก็ไร้ประโยชน์ ด้านหลังภูเขา ณ ตุลาการต้าชิง ในตอนนี้ได้มีผู้อาวุโสอยู่ที่นั่นอยู่หกคน นอกเหนือจากซู่ยู่ไป๋ก็มีรองผู้อาวุโสอยู่สองคน และผู้อาวุโสท่านหลายๆคนอีกสามคน พวกเขาทั้งหกนี้คือผู้มีอำนาจแห่งสำนักดานวู แน่นอนว่าอำนาจของพวกเขาเหล่านี้เหนือกว่าแทบทุกคนในสำนัก เขาสามารถยับยั้งได้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยคำพูดเพียงคำเดียว เพราะว่าพวกเขาคือตัวแทนของนิกายเมฆาราตรีนี่เอง พวกเขาทั้งหลายได้มีศิษย์ระดับปฐพีคนหนึ่งกระทำการอย่างป่าเถื่อนและโหดเหี้ยมอย่างมากที่สุด โดยการสังหารศิษย์คนอื่นอย่างเลือดเย็นในกลางวันแสกๆ เขาจึงเผชิญหน้าทุกท่านทุกคนมาเพื่อพิจารณาความผิดของศิษย์ผู้นี้ ว่าควรลงโทษศิษย์คนนี้อย่างไร เห็นได้ชัดเลยว่าซู่ยู่ไป๋กำลังใช้คำพูดกระตุ้นรองผู้อาวุโสทั้งสองอยู่ ในเมื่อศิษย์ระดับปฐพีกล้าถึงขนาดนี้ ยังต้องคุยอะไรกันอีก เขาก็ต้องตายสถานเดียวเท่านั้น รองผู้อาวุโสคนหนึ่งระเบิดโทสะทันทีที่ได้ยิน ถูกต้อง ตามกฎของทางสำนัก การสังหารศิษย์คนอื่นต้องตายสถานเดียว แล้วเหตุจะต้องมานั่งพิจารณากันอีก ท่านต้องการสิ่งใดกัน ผู้อาวุโสคนอื่นได้เสริมขึ้น ผู้อาวุโสซู ข้าสงสัยว่าศิษย์ที่กระทำการเช่นนี้คือใคร ในขณะที่ทุกคนกำลังไปได้ดี จู่ๆผู้อาวุโสอีกคนก็เอ่ยปาก เมื่อซูยู่ไป๋ได้ยินเช่นนั้น เขาก็มองไปยังต้นเสียงอย่างไม่ค่อยพอใจ สหายคนนี้ไม่ค่อยลงรอยกับเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว รองผู้อาวุโสทั้งสอง ประกอบด้วยผู้อาวุโสแห่งศาสตร์การต่อสู้อีกท่านหนึ่ง และผู้อาวุโสแห่งศาสตร์การหลอมโอสถอีกท่านหนึ่ง รองผู้อาวุโสที่เห็นด้วยกับซู่ยู่ไป๋มีนามว่าจางซ่งเต๋า เป็นผู้อาวุโสแห่งศาสตร์การต่อสู้ ส่วนอีกคนที่พูดขวางขึ้นคือผู้อาวุโสแห่งศาสตร์การหลอมโอสถอย่างซู่เจียนเฉิน ซู่เจียนเฉินเป็นผู้ติดตามที่ซื่อสัตย์ของเจียนยุ่นห่อ เขาไม่ใช่ผู้ที่ดิ้นรนขวนขวายในพลัง กลับกันเขาชอบปลีกวิเวกค้นหาความสงบพร้อมกับศึกษาในด้านโอสถอย่างที่เขาชอบ ดังนั้นในทุกครั้งการประชุมเขาแทบไม่อยู่เลยสักครั้ง จนกระทั่งผู้อาวุโสคนอื่นแทบจะตัดสิทธิ์เขาออกจากการออกเสียงไปแล้ว และที่เขามาในวันนี้ เขาไม่ได้ต้องการมาลงโทษใคร แต่เขามาเพราะสัญ ชาตญาณสัญญาของตัวเองที่สั่งให้มาเท่านั้น การสังหารศิษย์คนอื่นๆ ในสำนักมีโทษร้ายแรงเป็นเพราะศิษย์ทุกคนเป็นดั่งทรัพยากรอันสำคัญและมีค่า และหากพวกเขาฆ่ากันเองจนเผลอปลิดชีพเหล่าอัจฉริยะขึ้นมา มันจะเกิดผลเสียอย่างมากในสำนักขึ้น แม้ว่าจะลงมือฆ่าใครก็แล้วแต่ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่โทษก็คือความตายสถานเดียว อย่างไรก็ตาม ใครจะรู้ว่าบางทีอาจมีบางคนเฉกเช่นโมกหยินหยางเกิดขึ้นในรัฐฉินอีกเป็นคนที่สอง เขามีนามว่าเย่หยวน เขามีประวัติไม่ดีตั้งแต่ก่อนเข้ามาในสำนักดานวูแล้ว แต่จู่ๆเขาก็ค้นพบอะไรบางอย่างจนทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นทันตา และด้วยความหลงใหลในพลังที่ตนมี จึงได้กระทำการสังหารศิษย์ในกลางวันแสกๆถึงสองคนด้วยกัน หากตามที่ข้าเคยได้ยินมา เขาได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางนอกรีต เขาได้รับพลังมาอย่างมหาศาล แต่ก็แลกมาด้วยจิตความเป็นมนุษย์ที่ต้องสูญเสียไป ดังนั้นเขาจึงกลายมาเป็นคนที่โหดเหี้ยมและเลือดเย็นเช่นนี้ ซู่ยู่ไป๋พยายามหลีกเลี่ยงบางจุดที่สำคัญไปพร้อมกับพยายามอธิบายว่าเย่หยวนโหดเหี้ยมแค่ไหน แต่ผู้อาวุโสคนอื่นๆได้ยินเช่นนั้นทุกคนก็ต่างเข้าข้างซู่ยู่ไป๋ไปหมด ในเมื่อเรื่องมันถึงขนาดนี้ มันก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งพิจารณาให้เสียเวลาอีก ส่งโทษประหารให้ทันที จางซ่งเต๋ากล่าวออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน ในฐานะผู้อาวุโสทุกคำพูดที่ออกมาจากปากเขาย่อมมีน้ำหนักอย่างมาก และในช่วงไม่กี่ปีผ่านมาซู่ยู่ไป๋เองได้มอบของล้ำค่าให้แก่พวกเขาด้วยเช่นกัน ด้วยคำพูดที่ชวนยุยงของซู่ยู่ไป๋ผนวกกับตำแหน่งอันน่าเชื่อถือของเขา จึงทำให้แทบทุกคนต่างคล้อยตามเขาไปโดยสิ้นเชิง อย่างที่ท่านผู้อาวุโสกล่าว คนโหดเหี้ยมเช่นนี้จะมีเหตุอะไรที่ต้องรักษาชีวิตเขาไว้ ผู้อาวุโสท่านหนึ่งกล่าว ข้าเห็นด้วยกับท่าน ในขณะนี้ผลการพิจารณาเป็นเอกฉันท์แล้วว่าเย่หยวนจะต้องถูกประหาร และแม้ว่าซู่เจียนเฉินจะไม่เห็นด้วยกับประเด็นก็ตาม แต่ตัวเขาเพียงคนเดียวไม่อาจจะถ่วงดุลผู้อาวุโสคนอื่นได้เลย ซู่ยู่ไป๋รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากที่ได้เห็นสถานการณ์เช่นนี้ ทุกอย่างต่างราบรื่นตามแผนที่เขาวางแผนเอาไว้ เย่หยวนไม่เพียงแค่สังหารศิษย์ถึงสองคนเท่านั้น แต่เขาก็แค้นเย่หยวนอย่างมากที่ไปท้าทายเขาว่าเป็นเพียงเศษฝุ่นข้างทางเท่านั้น ความไม่พอใจระหว่างตระกูลซูและตระกูลเย่มันจะจบลงณที่แห่งนี้โดยการประหารเย่หยวน ทุกคนในขณะนี้ต่างต้องการให้เย่หยวนตายโดยเร็วที่สุด โดยไม่ต้องการเหตุผลใดๆอีกต่อไป แต่ก่อนที่เขาจะกล่าวอะไรต่อไปจู่ๆฮั่นหยางยงและเฟินหลัวปิงก็เปิดประตูเข้ามาทันที พวกเจ้าทั้งสองมาทำอะไรกันที่นี่ และเย่หยวนอยู่ที่ใดกัน อย่าบอกว่าพวกเจ้าช่วยเขาหลบหนีโทษงั้นหรือ ก่อนที่ฮั่นหยางยงและเฟินหลัวปิงจะกล่าวหรือเอ่ยขึ้น ซู่ยู่ไป๋ก็กล่าวโทษพวกเขาเรียบร้อยแล้ว ฮั่นหยางยงแสยะยิ้มอย่างเยือกเย็นชาพร้อมกล่าวว่า หากเย่หยวนหลบหนีโทษจริงๆ มันก็คงไม่เป็นไปตามแผนของพวกท่านละสิ สบายใจได้เลย เย่หยวนไม่ทำอะไรโง่ๆอย่างนั้น ในทีแรกฮั่นหยางยงยังไม่ค่อยรู้สึกลึกถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่หลังจากที่เฟินหลัวปิงเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับธุรกิจของตระกูลซูและตระกูลเย่ให้ฟัง เขาก็เข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกอย่างในขณะนี้ และในคราแรกฮั่นหยางยงตั้งใจจะให้เย่หยวนลี้ภัยออกจากสำนักจนกว่าเบื้องบนจะกลับมา แต่กลับถูกปฏิเสธโดยเย่หยวนในท้ายที่สุด หากเย่หยวนหนีออกไปเช่นนี้ ตระกูลซูจะคว้าโอกาสนี้ร่วมมือกับตระกูลหวังเพื่อจัดการกับตระกูลเย่แน่นอน แถมในขณะนี้เย่ฮานก็เก็บตัวฝึกฝนอยู่ หากเป็นเช่นนี้ปัญหาทุกอย่างจะตกอยู่กับเย่หยวนเพียงคนเดียว อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเฟินหลัวปิงเกิดในตระกูลราชวงศ์ นางจึงทันต่อเรื่องพวกนี้ ไม่ได้หนีไปไหนหรอก งั้นอย่าบอกว่าเขาต้องการให้เหล่าผู้อาวุโสไปเผชิญหน้าเขาถึงมา แล้วทำไมเขาถึงต้องมาที่นี่ ในเมื่อท่านได้ตัดสินโทษทั้งๆที่ไม่ได้รับฟังเหตุผลเลย และทันทีที่เขาก้าวเข้ามาท่านคงสั่งประหารเขาแน่นอน ข้ากล่าวถูกหรือไม่ เพราะตัวท่านเองต้องการให้เขาตายอยู่แล้ว ฮั่นหยางยงเยาะเย้ยออกมา บังอาจ เจ้ากล่าวตั้งคำถามกับข้างั้นหรือ นี่เจ้าต้องการเป็นอาจารย์ในสำนักแห่งนี้อยู่หรือไม่ ไฟโทสะของซู่ยู่ไป๋ทะยานขึ้นอีกครั้ง อำนาจของผู้อาวุโสแห่งตระกูลต้าชินมีสิทธิ์ทำเช่นนั้นงั้นหรือ อย่าพยายามเบี่ยงเบนประเด็นจะดีกว่า ท่านกลัวใครรู้ความจริงเข้าละสิ ฮั่นหยางยงยังคงสวนกลับอย่างใจเย็น ซึ่งแตกต่างจากซู่ยู่ไป๋ในขณะนี้อย่างมาก เอาล่ะ เอาล่ะ หยุดปะทะคารมกันดีกว่า อาจารย์ทั้งสองอย่าลืมว่าพวกท่านกำลังอยู่ในตุลาการต้าชิน แล้วพวกท่านจะทำอย่างไรดีล่ะ เมื่อครู่ผู้อาวุโสได้ให้รายละเอียดกับพวกเราว่าเย่หยวนได้สังหารศิษย์ใช่หรือไม่ ซู่เจียนเซินได้กล่าวแทรกขึ้น ฮั่นหยางยงคุณธรรมและแนวคิดในตัวฮู่เฉินซิ่งดี เขาได้หยุดปะทะคารมทันที จากนั้นฮั่นหยางยงก็ค่อยๆกล่าวอย่างสุภาพว่า ความจริงแล้วที่เย่หยวนลงมือสังหารศิษย์ทั้งสอง ไม่ใช่เพราะเขาก้าวข้ามสู่อาณาจักรนอกรีต แต่เขามีเหตุผลอื่นที่ต้องกระทำเช่นนั้น จากนั้นฮั่นหยางยงก็อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างให้เหล่าผู้อาวุโสฟัง ทั้งเรื่องที่ลู่เอ๋อเกือบโดนข่มขืนและเกือบถูกปิดปาก เพราะเหตุเช่นนี้จึงทำให้เย่หยวนโกรธเคืองเป็นอย่างมาก เมื่อซู่เฉินเซินได้ยินคำกล่าวเช่นนั้น เขาก็ขมวดคิ้วขึ้นอย่างไม่พอใจทันที เมื่อฟังจบ ฮู่เฉินซิ่นก็หันไปทางซู่ยู่ไป๋และกล่าวว่า ผู้อาวุโสซูดูเหมือนว่าทางท่านต้องการจะปรับโครงสร้างของทางกฎระเบียบสำนักใหม่ ให้เหมาะสมกว่าให้ดีขึ้น ตำแหน่งผู้อาวุโสซูยู่ไป๋ต่ำกว่าซูเฉินชึ่ง เนื่องจากซูยู่ไป๋เป็นเพียงผู้อาวุโสที่หนึ่งแห่งตระกูลต้าชิน แต่ฮู่เฉินชึ่นเป็นถึงผู้อาวุโสแห่งสำนักดานวู เมื่อซูเหินชึ่นกล่าวเช่นนี้ ซูยู่ไป๋จึงไม่กล้าปฏิเสธเลยแม้แต่น้อย อย่างที่ผู้อาวุโสโวฮู่กล่าว ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้กล่าวเช่นนี้ สักวันข้าก็ต้องจัดการรื้อระบบที่เน่าเฟะภายในสำนักกฎระเบียบออกมาแน่นอน แต่ตอนนี้เรื่องเร่งด่วนกว่า อย่างเรื่องของเย่หยวน ไม่ว่าเหตุใดก็ตาม แต่เขาก็สังหารศิษย์ถึงสองคนในวันเดียว เขาได้ท้าทายกฎระเบียบอันศักดิ์สิทธิ์ของสำนักดานวูแห่งนี้ ทางเราจะลงโทษเขาอย่างเด็ดขาดเพื่อไม่ให้ผู้อื่นเป็นเยี่ยงอย่าง แต่นอกเหนือสิ่งอื่นใด ความเร็วในการพัฒนาพลังของเขาอย่างรวดเร็วจนเกินสังเกต ข้าเกรงว่าเขาต้องใช้วรยุทธ์นอกรีตในการเพาะปลูกพลังเป็นแน่นอน หากปล่อยไว้เช่นนี้ วรยุทธ์นอกรีตอาจจะระบาดไปทั่วสำนักดานวูก็เป็นได้ ถูกต้อง ภายในสำนักดานวูมีกฎเหล็กที่ว่า ห้ามสังหารศิษย์คนอื่นๆ เด็ดขาด มิเช่นนั้นจะถูกสังหารชีวิตสถานเดียว แม้แต่เย่หยวนก็ไม่ละเว้น เขา จะมีพรสวรรค์เพียงใดก็ตาม ในความเห็นของข้า เขายังคงต้องโดนโทษตัดสินประหารชีวิต จางซ่งเต๋ากล่าว ข้าเห็นด้วยเช่นเดียวกันกับผู้อาวุโสจาง ไม่ว่าเหตุใดมันก็เป็นที่ยอมรับไม่ได้ ข้าก็เช่นกัน เมื่อเฟินหลัวปิงเห็นสถานการณ์มันกลับกลายเป็นเช่นนี้ นางก็ก้าวออกไปเผชิญหน้ากับผู้อาวุโสและโค้งคำนับพร้อมกล่าวว่า หลัวปิงคนนี้ไม่ได้มาขอร้องแทนเย่หยวน แต่ข้ามาเพียงแค่แจ้งให้ทุกท่านทราบว่า ที่ว่าเย่หยวนกำลังเตรียมตัวที่จะท้าทายเส้นทางเก้าสวรรค์อยู่อีกสองสามวันข้างหน้า ดังนั้นจึงเป็นเหตุที่ว่าเหตุใดเขาจึงไม่ได้มาร่วมฟังการพิจารณาในครั้งนี้ หากเขาจะต้องท้าทายเส้นทางเก้าสวรรค์ด้วยพลังเพียงแก่นแท้แห่งปราณระดับหกล่ะนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เขาคิดว่าจะสามารถหนีโทษประหารได้ด้วยการขึ้นไปยังเส้นทางเก้าสวรรค์งั้นหรือ ได้ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ข้าจะเฝ้าดูความตายของเขาบนเส้นทางสวรรค์ ซูยู่ไป๋ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างสะใจ